ถ้ามันสูงมันก็ขึ้นไม่ไหวเนอะยกไหว
เราจับราดไปทางนู้นเลยเออราด
เราลองดูนี่เปลือกล่าง ถึงไม่ได้หาเก้าอี้มาต่อยืนคุณด้วย
ต่อเฮ็ดหยังล่ะ เขาเฮ็ดมาพอดีแล้วไม่
เดี๋ยวเลยพี่
ผมผมได้มาผมแน่นหนักเนาะหนักเนาะ
อาหารกี่ถ้วยพี่
อาหารหาด้วย
อุ้ยสอบเดียวนี่นะ
ตอบเยอะไหนผสมตีก่อนครึ่งต่อครึ่งไงตอนน้องสิมอมอเตอร์ไงเว้ยถ้าเอามาตรฐานยกขึ้นออก
ต้องต้องต้องเอาแค่นั้นแหละพี่เนาะ
ผมมีเก้าอี้มันหนักเนาะ
นั่งซ้ำยกไงล่ะ
อืมมันตายตอนยกเหรียญอันนี้เดี๋ยวมันบ่สูงเออใส่เลยหาถ้วยเอาหาใส่เลยถ้วยเพราะว่าผมตีถุงสองรอบ
ถ้าถ้าไฟถ้าสายไฟเราใหญ่กว่านี้ก็จะโอเค
ครับ
ดูทรงแล้ว
โอเค พรุ่งนี้ค่อยแก้ไขโนดช่างนี่ลองก่อน
ลองของ
ลองดูก่อนจ้ะ พรุ่งนี้เราค่อยหาที่หาทาง ที่ราดให้ยาวไปนู่นเลยเออ มันจะได้เข้ากันง่าย เออ เวลาเทเราเทราดยาวมันจะได้เข้ากันง่าย
เทจะถุง สามบ่เมื่อกี้ เอาอีกถุงนึงครับ
อีกถุงหนึ่ง
เออก็ถุง
อันนี้คืออะไรที่โรยนี่
หัวอาหารครับ
หัวหาร อ๋อ
มันประหยัดหัวอาหาร
ผสมหัวอาหารด้วย
ยกกี่อย่างพี่
สามอย่างสี่อย่าง
หัวหารนี่ตักใส่เลยไม่ต้องชั่ง
ครับ
ถ้วยแล้ว
กะเอา
เนี่ยห้าถ้วย
อ๋อห้าถ้วย อันนี้เป็นอาหารวัวนมบ่
จ้ะเบอร์สิบหก
เอออาหารวัวนมนะคะ ลูกค้า ตอนนี้เรามาทำงานทำงานมืดๆเลย แสดงว่าคนขยัน
ทำโอ โอ
ขยัน
<laughs> ลูกค้าขยันมากเลยนะคะ โอ้ สุดยอด
มีอะไรผสมอีกไหม
ส่วน ส่วนผสมแค่นี้เองบ่
นี่แค่นี้แต่กำตัน
เออ
นี่
ไม่ต้องใส่ดอกมั้ง
ยังไม่ได้ใช้หรอก
เออ
เอาแค่ลองเครื่องก่อนพี่
เอาลองแค่ก่อน
เอาแค่อันนี้ก่อน
หูม้วนสวยมากเลยดู
พอได้อยู่ไฟพอได้อยู่แต่แต่แต่ถ้าถ้าที่เพิ่มตัวตัวสายใหญ่
ครับ อืม
อืม
เดี๋ยวซื้อสายขาวมาเดินมานี่เลยก็ได้เพราะว่าผมต้องตั้งวันนี้ประจำเลย ผมไม่ย้ายไปใช่หรอก
เอาลอง
เอาเบเกอร์มาเสียบไว้นี่เลยไม่ได้ป่ะพี่
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขา
ครับเดิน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 สายมาไว้นี่เลย
อืม
ใส่ผงโปรตีนผงชูรส
โอ้ อันนี้ผงโปรตีน ชูรส
ผงนัว
ซึ่ง
ผงนัว อ๋อ มีรสดีด้วยไหมคะ
มีรสดีด้วย
มีชูรส มีรสดีด้วย โอ้โห
นี่แหละผงอันนี้แหละที่วัวมันกินไปบำรุงภายในมันให้
อ๋อ
สมบูรณ์
ให้มันสมบูรณ์
ให้สมบูรณ์ โอ้โห สุดยอดเลยอาหารวัวนมนะคะ
ผสมง่ายเป็นทับไว้
ตัวนี้ก็ถ้าลูกค้าทำงานก็ใช้เวลาสั้น ๆ
ครับนั่นแหละนั่นแหละ
ก็เข้ากันแล้วถ้าถ้าเราจะเตรียมงานให้พร้อมเราเททีเดียวก็
ซักผ้า ใช่
ห้านาทีก็สามารถเอาออกได้
นั่นแหละผมถึงถึงเอาเอาตัวขึ้นแรงผมจะได้ไปทำอย่างอื่นเนี่ย
จ้ะ ห้านาทีต่อรอบห้านาทีต่อรอบ
อีกจักหน่อยก็ไล่ผัวไปรับจ้างก็ผสมเองแบบนี้
อืม นะโอ้ เครื่องเบาแรงหรือว่าเครื่องใช้เมียฮะเครื่องมาแล้วที่นี่ใช้เมียเลยใช่ไหมเมียทำงานคนเดียวก็ได้นะคะ มีเครื่องช่วยผ่อนแรงเบาแรงได้
หอมมากเลยหอมมับเลย
หอมไหม เอ้ยห้ามกิน
จะให้ชิม
ห้ามห้ามชิมก่อนวัวนะ ช่างสำราญ
มันออกมาโอ้โหแจ๋ว
ปล่อยแล้วนะคะหนึ่งตะกร้า แป๊บเดียวโอ้นี่ตะกร้าให้เมียยกตะกร้าน่ารักน่ารักแบบนี้บอก
ครับบ่บ่ใช่บ่ใช่อันใหญ่หรอกพี่มันหนัก
มาใส่อันใหญ่
อันใหญ่มันหนัก อันใหญ่มันหนักโคตร
สลัดได้นี่
ฉลาดเลย
เออ
ให้เมียโย
เออ สลัดได้นี่ซื้อเครื่องมาให้เมียใส่ วันนี้มีเครื่องแล้วเจ้าสิเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดโลดข้อยข้อยก็สิไปของข้อย
ไปงานผมมาแล้ว งานผมไลฟ์เลยไปแล้ว
เออ สุดยอดสุดยอดนะคะ สุดยอดเลยแน่นอน